สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็มาสวนเนาะ จอยจะเก็บผักสลัดเอาไปกินจ้ะ แล้วก็จอยได้เอากล้ามะเขือเอามาลงในดินเนาะ เพราะว่าเมื่อวานจอยสั่งกล้ามะเขือมาเพื่อนๆ จอยก็เลยนำกล้ามะเขือลงใส่กระถางจ้ะ เพราะว่าไอ้กล้ามะเขือของจอยบางส่วนน่ะมันตายเพื่อนๆนะ มันรากเน่า แล้วก็แบบว่ามันมีหนอนขาวๆ อย่างที่จอยเคยถ่ายไปในคลิปใดคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ มันจะมีหนอนตัวขาวๆ ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้ว่าเป็นหนอนจ้ะ ถ้าหนอนตัวนี้ไปกินราก แล้วก็กินลำต้นก็คือแบบว่าเหลืองเหี่ยวตายอะจ้ะ จอยก็เลยสั่งมาเพิ่มเนาะ สั่งกล้ามะเขือมาเพิ่ม เพราะว่าจอยเป็นคนชอบกินมะเขือเพื่อนๆนะ ช่วงที่ปลูกได้จอยก็จะปลูกประมาณนี้แหละจ้ะ จอยก็จะมาเก็บผักเนี่ยจ้ะ ผักสลัด จอยก็จะไม่ถอนเอานะเพื่อนๆนะ คือเด็ดอย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวมันจะได้แตกมาใหม่ เดี๋ยวถ้าเราไม่เด็ดอย่างเงี้ย มันจะไอ้นี่เพื่อนๆ มันจะแก่ มันจะออกดอกอะนะ เก็บไป จอยไม่ใช้กรรไกรตัดจ้ะ จอยเอามือเด็ดเด็ดเด็ดเลยเพื่อนๆ นี่ นี่ มือเด็ดอย่างนี้จ้ะ เขาจะได้แตกใหม่ไง อันนี้ก็เด็ดไป กินกับสาคูไส้หมูเนาะ เมี่ยงอะไรประมาณเนี้ย จอยรดน้ำเพื่อนๆ ตอนรดน้ำก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก เพราะว่าต้องรีบรดจ้ะ เพราะว่าถ้าไม่รีบรดเนาะ สวนติดกัน สวนเนี่ยแถบนี้เขาก็จะใช้น้ำพร้อมกับจอยไง จอยก็เลยแบบว่า รีบรีบรีบรดจ้ะ จอยมาตั้งแต่เช้าแล้วเพื่อนๆ ตั้งแต่ 7 โมงเช้า มาแยกกล้ากะเพรา แล้วก็แมงลักด้วย ถ้าไม่แยกก็จะขี้เกียจอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แยกซะ เขาโตก็ได้กิน ไม่โตก็ ไม่รู้จะว่าไง ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินนะเพื่อนๆเอ้ย เนาะ นี่ ใส่ไป จอยก็รดน้ำซะชุ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะเก็บไปเยอะพอสมควรจ้ะ จะฝากพี่แอนดี้ไปให้ย่าด้วย เอาไปให้แม่ย่าจอยด้วยจ้ะ นี่ กินกับลาบ กินกับอะไรนะ เมี่ยงเนาะ แล้วก็พวกสาคูไส้หมู พวกไส้กรอกอีสานย่าง ลูกชิ้นอย่างเงี้ยจ้ะ ลูกชิ้นย่างเงี้ย จอยจะเอาไปล้างที่บ้านเอานะเพื่อนๆนะ ล้างตรงนี้ไม่ได้จ้ะ เพราะว่าจอยต้องพายกลับบ้านเพื่อนๆ ถ้าเราไอ้นี่ ล้างไปแล้ว จอยพายไป โอ้โห มันก็น้ำก็จะไหลเยิ้มอะจ้ะ นี่ เยอะอยู่เพื่อนๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ตออย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีกนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเขาก็จะแตกใบมาให้เรากินใหม่อะจ้ะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่เก็บไปเลยมันก็จะออกดอกอะจ้ะ ออกดอกมันก็จะแก่ผักมันก็จะขมจ้ะทีนี้ มันก็จะไม่หวานกรอบเนาะ ผักชนิดนี้ขึ้นง่ายจ้ะ เมล็ดร่วงช่วงหน้าหนาวพอหน้าร้อนเขาก็ จะขึ้นให้เรากินอ่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมกอนี้สวยกอนี้เริ่มแก่เพื่อนๆเนี่ย เริ่มแก่ นู่นนะเห็นไหมอู้ จ้ะ เราจะไปเด็ดตรงนู้นอีกกระถางข้างนอกนู้นอีกจ้ะกระถางตรงที่ว่า จอยปลูกเอาไว้ในอีกอุโมงค์หนึ่งอะจ้ะ นี่ นี่ งามเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ จินจุ้ยชายจอยก็ เริ่มไอ้นี่ละเริ่มแตกกิ่งแตกใบแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ได้กินจ้ะเอามาทำต้มเลือดหมูนะเพื่อนๆนะหรือเกาเหลาจะอร่อย บางคนก็เอามาผัดคะน้าไอ้ไม่ผัดคะน้าอะไรเพื่อนๆผัดน้ำมันหอยทุกอย่างนี้ก็คือจะคะน้าคะน้าหมดจอยนี่เป็นอะไรนะฮะ นี่กวางตุ้งจอยก็ออกดอกแล้วจ้ะนะคะน้า กวางตุ้งไป ออกไปกันทีนี้เพื่อนๆ ออกยังไม่ได้ลืมเก็บกอนี้ กอนี้ก็โห แก่แล้วอะ มันคนละสายพันธุ์กันจ้ะเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บตรงนี้อีกนิดนึงเพื่อนๆเดี๋ยวก็จอยจะพาดูกับความเจริญเติบโตของผลไม้ที่จอยปลูกเนาะเช่นสตรอเบอรี่เชอร์รี่กูดเบอรี่อย่างเงี้ยจ้ะนี่ตรงนี้จอยก็จะเก็บจ้ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม เยอะมาก เด็ดไปเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นี่แหละผลไม้จ้ะนะ ว่าลูกเขาโตยังนะให้ดูการเจริญเติบโตแต่ละรอบที่จอยมาจ้ะ จอยก็จะแบ่งให้เพื่อนเพื่อนบ้านด้วยเพื่อนน้องแม่น้องหมาจ้ะที่ว่าเห่าดีๆ นะจอยจะเก็บไปฝากเขาด้วย นี่ เห็นไหม ไปปะ เพลี้ยก็มีนะเนี่ย เพลี้ยเขียว จอยย้ายออกมาจากบ้านผักอุโมงค์ไงเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยให้ดูไอ้ผลไม้เสร็จ จอยก็จะให้เพื่อนๆดูไอ้นี่ ดูก้ามะเขือจอย เดี๋ยวดูดิ อันนี้ก็เด็ดออก เดี๋ยวเน่า เพลี้ยเขียวเยอะมาก นี่เก็บตรงนี้ด้วย กินกับขนมจีนเนาะ จ้ะ เยอะแยะ นี่จ้ะ นี่เต็มกะต่าเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาใส่ถุง เดี๋ยวจอยจะพาเพื่อนๆดูผลไม้บางอย่างจ้ะนะ วางไว้ตรงนี้ ให้ทุกคนดูเชอร์รี่อีกก่อนเพื่อนๆนะ เราค่อยไปดูสตรอเบอรี่ นู่นนะ ดกนะ ให้ดูแล้วดูอีก ดูความเจริญเติบโตของแต่ละรอบที่มาจ้ะ จะให้ดูข้างใน หาเปิดไม่ได้ นี่จ้ะ ความเจริญเติบโตของแต่ละรอบที่มาเห็นไหม นี่ นี่จ้ะ ดกอยู่จ้ะปีนี้ นู่น ข้างในนู่น ข้างบนนี่ก็เยอะจ้ะ อันนี้เชอร์รี่เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะให้ไปดูสตรอเบอรี่จ้ะ แล้วก็กูดเบอรี่ แล้วก็จะให้ดูมะเขือ นี่ดูนี่ นี่ ก็จะไล่พาเพื่อนๆดูไปเลยจ้ะ เพราะว่าขี้เกียจย้อนกลับมาอีก อันนี้กะเพราจ้ะ ไม่รู้จะโตหรือเปล่า ก็แยกๆเอาไว้อย่างนี้แหละจ้ะเนี่ย กะเพรา กะเพราแมงลัก อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มะเขือโซนนี้จะไม่งามนะเพื่อนๆนะ อย่างที่จอยบอกว่ามันตายอะจ้ะนะ มันตาย มันเหลือง นี่ก็แมงลักจ้ะ นี่ตรงนี้จะเป็นแมงลักหมด ปลูกอัดๆกันเพราะว่าเอาก้ามันเยอะเพื่อนๆ จะทิ้งก็เสียดาย ผักชีใบเลื่อยใบเลื่อยจ้ะเพื่อนๆ นี่ลิ้นพันกันพูดไปทั่ว ผักชีใบเลื่อย จอยซื้อมากินจากร้านไทยจอยก็เลยเอาโคนต้นเขาอะจ้ะแช่น้ำมันงอกรากจอยก็เลยเอามาเพาะจ้ะเขาก็งามอยู่จ้ะปีนี้ แมงลัก นี่ไงสตรอเบอรี่เพื่อนๆนี่จอยจะเด็ดเราจะชิมให้ดู นี่ งามเนาะลูกสีแดงแป๊ดนี่ พวกนี้ก็เริ่มแล้วจ้ะเริ่มจะไอ้นี่เหมือนกัน เริ่มจะแดงเหมือนกัน แต่ลูกนี้แดงละ แล้วก็จะมีลูกข้างในนี่ แดงเพื่อนๆนี่ นี่จอยก็จะเก็บเหมือนกันจ้ะแล้วก็นี่ด้วย นี่ก็แดง แล้วก็ในกระถางตรงนั้นนะก็แดงจ้ะนี่เอามาให้เขาอยู่บนต้นนี้มันจะได้ไม่เปื้อนนี่ นี่นี่หวานจ้ะแล้วอีกจะเก็บอีกลูก นี่ จะเก็บอีกลูกจ้ะนี่ แดงสีสวยดีเนาะหวาน หวานดีจ้ะเดี๋ยวให้ดูโหระพาเพื่อนๆโหระพาจ้ะโซนนี้คือโหระพาไม่งามหรอกจ้ะเดี๋ยว อีกสักพักก็คงจะโอเคเนาะนี่ก็ผักบุ้งจ้ะเขาก็เริ่มแตกยอดแตกอะไรขึ้นมาละเพี้ยนี่เยอะเยอะเพี้ยกรีนไฟเนี่ยเยอะมากเลยจ้ะเยอะจริงๆจอยจะไปหาไอ้นี่กำลังแช่ขี้เถ้าจ้ะเอาขี้เถ้ามาจากบ้านย่าเนาะมาแช่น้ำสัก2-3 วันจอยจะเอาน้ำขี้เถ้ารดเผื่อมันจะหายส่วนตรงนี้ก็กับกะเพราจ้ะเนี่ยก้าเล็กๆอย่างเงี้ยแตงจอยก็กำลังงอกเพื่อนๆไม่รู้จะปลูกได้กินทันหรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรนี่พวกมะเขือที่จอยเอามาวันนี้จ้ะเนี่ยใบเขาก็จะขดๆงอๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้เหี่ยวนะเนี่ยจ้ะ นี่ก็น้ำขี้เถ้าจ้ะ เดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วันค่อยเอามาลองรดผักดูว่ามันจะได้ผลไหม นี่ พวกมะเขือจ้ะ กล้ามะเขือ ที่จอยย้ายออกมาจ้ะ เนี่ยจ้ะนะ กรีนไฟเยอะอยู่จ้ะเพื่อนๆ กล้ามะเขือ อันนี้ก็กล้าพริกนี่ เราจะเอาขี้เถ้ามา รดดู เอาน้ำขี้เถ้าอะนะ เอาน้ำขี้เถ้ามารด นี่ไง มันก็จะเหลืองๆ อย่างเงี้ยเพื่อนๆ เหมือนมันจะตายอะ อันนี้ก็รอดอยู่จ้ะ เดี๋ยวเด็ดใบสักนิดก่อน เนี่ย มันมีพวกเพลี้ยเนี่ย อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วเห็นไหมเนี่ย มะเขือตอแหลจ้ะ เริ่มออกดอกละ บางอัน ก็ลองปลูกดูจ้ะ ได้กินก็ได้กิน ไม่ได้กินก็ อย่างที่บอกนั่นแหละ ไม่รู้จะว่าไงเนาะเพื่อนๆ เนาะ เราไม่สามารถที่จะมาคาดหวังอะไรกับพวกนี้ได้ตลอดเวลา นี่ อันนี้จอยก็ มันเหลือง จอยก็รดน้ำ เอาไอ้นี่รด เอาไอ้ปุ๋ยที่แบบไม่ให้มันเหลืองอะนะ นี่ เอามา นี่ก็พริกที่น้องออมสินให้มากำลังออกดอกจ้ะ นี่มะเขือตอแหลก็ออกดอกแล้วเห็นไหมเนี่ย น่าจะบรรดามะเขือ ก็ประมาณนี้ เปิดบ้านผักให้เขามีความระบายออกสักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ มีอากาศให้ถ่ายเทนะ พูดถึงอะ ส่วนคะน้าจอยก็ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกจ้ะนะ ดอกอันนี้ก็งามเอางามเอา นี่ งามงาม งามมาก ฟักทองจอยว่าลืมให้เพื่อนๆ ดูนะนี่ฟักทองกำลังเลื้อยจ้ะเนี่ย ให้เขาเลื้อยตามป่าตามนี่แหละ มีอยู่สี่กอจ้ะ จอยก็รดน้ำละ ต้นอาร์ติโชกกำลังจะออกดอก กำลังออกดอกเพื่อนๆ นะ ให้ดู นี่ดอกของเขา ดอกอาร์ติโชกเพื่อนๆ กำลังออกนี่เห็นไหมนี่ รสชาติก็คล้ายๆ หัวปลีบ้านเราอะเพื่อนๆ นะ นี่กำลังออกดอก อาร์ติโชก สวนติดกันดอกไม้เขางามงาม ของจอยก็งามอยู่ ของจอยก็งามเหมือนกัน ในสีชมพูกำลังออกเนี่ย เห็นไหมสีชมพู อันนั้นกำลังเป็นเม็ดเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะมีเมล็ดของเขา แมงแคงฉุนๆเขาเรียกแมงแคงแหละ เมล็ดเขานำไปเพาะได้จ้ะ นี่สีชมพูสวยเนาะ สีชมพู สีม่วง สวยดิ ก็จะดูกูดเบอรี่ ดอกอันนี้ดอกเอเดซี่เดี๋ยวก็ขาวเต็มมาจ้ะ อันนี้ก็คือราสเบอร์รี่พันธุ์สีแดงจ้ะเนี่ยกำลังออกลูกแต่คงจะไม่ทันนกหรอก นี่ไง จะให้ดู นี่ไงจะให้ดูเพื่อนๆนี่มะขามป้อมมะยมฝรั่งก็เรียกกันไป แต่ที่อังกฤษเขาเรียกกูดเบอร์รี่จ้า นี่ดกเนาะ ดูดิ ดกจริงๆ บางทีเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าอะไรบะมันอยู่มันติดกับใบอะจ้ะนะใบมันก็จะบังๆไว้อะนี่ก็ประมาณนี้แหละจ้ะคุมเอาไว้ต่อ ไอ้ต้นตรงนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วเนี่ย หมดแล้วมั้งเนี่ยรอยมันมากินซะเกลี้ยงเลย เออต้นนี้ เหลือลูกเดียว <laughs> ลูกเดียวเนี่ยฮะเหลืออยู่ลูกสองลูกนี่ นกมันมากินจ้ะ ต้นอันนี้เก็บต้องระวังนะเพื่อนๆหนามเยอะ หนามเยอะเยอะ นี่ไอ้ราสเบอร์รี่พันธุ์สีเหลืองจ้ะที่เห็นเนี่ยนี่พันธุ์สีเหลืองจะขยายให้อยู่แถบนี้ อันนู้นก็พันธุ์สีแดงนู่นจะเป็นตอมองเห็นด้วยนะที่รอยน้ำรดอะรูบาบก็งามจ้ะตรงนี้ถูกน้ำได้น้ำเยอะนี่รูบาบนี่ก็ใหญ่ๆอวบๆก็อันนั้นมันไอ้นี่หมดเร็วปีนี้เพื่อนๆ นี่ไงราสเบอร์รี่พันธุ์สีแดง ไม่งามไม่เป็นไร อันนี้กูดเบอรี่ เอาตะข่ายคลุมเหมือนกันจ้ะเนี่ย แต่กอนี้ลูกจะไม่ค่อยใหญ่ลูกเล็กๆ นี่ ไว้ล่อผึ้ง ผึ้งนี่ชอบเหลือเกินดอกอันเนี้ย จอยเอาไม่รู้ชื่อต้นอะไรนะเพื่อนๆนะ หญ้าอยู่บ้านย่าจอยเยอะ อยู่ในป่าบ้านย่าจอยเยอะ แกแบ่งให้มาจ้ะ อันนี้ก็เริ่มแตกใบแตกยอดแล้วเพื่อนๆ ไอ้ต้นฟิชนะเพื่อนๆนะ ต้นฟิชอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ป๊อปปี้จ้ะ ดอกป๊อปปี้ อันนี้บลูเบอร์รี่จ้ะ นี่ เริ่มจะโตแล้วเนี่ย บลูเบอร์รี่ นู่นน่ะเดซี่เพื่อนๆ งามไหม จอยถึงบอกไงว่า ถ้ามันออกเยอะๆมันจะสวยเนี่ย ดอกเดซี่จ้ะ นี่ เดซี่ เดซี่ สวยเนอะ เนี่ยจ้ะ จอยถึงบอกว่ามันสวยไงเพื่อนๆ ดอกเดซี่ ยามถ้ามันออกมาเยอะๆ มันก็จะประมาณเนี้ยจ้ะ สวย เห็นไหม แต่กลิ่นไม่หอมนะเพื่อนๆนะ บางท่านอาจจะเข้ามาดูเนาะ เพิ่งเข้ามาดูถามว่าดอกขาวๆเนี่ยหอมไหม ไม่หอมจ้ะ เหม็นยังกับฉี่หนูอะเพื่อนๆ สำหรับจอยนะ จอยว่ามันเหม็น มันไม่ได้หอม มันไม่มีกลิ่นหอม กลิ่นมันเหมือนขี้หนูอะ สาบหนูอะจ้ะนะ กลิ่นสาบหนูอะนะ แต่ว่าที่จอยให้มันขึ้นตรงเนี้ย เพราะว่ามันสวยดีไง แล้วก็มันจะได้แบบว่า ล่อให้ผึ้งมาผสมเกสรพวกมะเขือให้จอยด้วยจ้ะนะ ที่จอยแบบว่าปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ย สวยดิ ดอกเหลืองๆก็คือดอกบัตเตอร์คัพนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือวัชพืชอะจ้ะ วัชพืชทั่วไป บินข้ามโฉบฉวยนี่จะมาหากินสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ดิ เดี๋ยวนกเนี่ย บินโฉบฉวยข้ามไปข้ามมา พอดีมันมีตะข่ายไง มันก็เลยแบบกินไม่ได้ งั้นหมดเกลี้ยง ทุกปีหมด หมดเกลี้ยงเลยอย่างเงี้ย โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย